สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เกิดขึ้นตอนที่ผมอายุประมาณ 25 ในขณะที่ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งในช่วงชีวิตตอนนั้น ผมได้เจอกับเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำเอาขนลุกแบบสุดๆ แบบชนิดที่ว่า เมื่อนึกย้อนกลับไปเมื่อไหร่ ผมก็จะมีอาการแพนิค มีอาการมือไม้สั่น แล้วก็ยังคงฝังใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น เรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป ถึงตอนที่ผมอายุประมาณ 25 ซึ่งในตอนนั้น ผมทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วๆไป ในบริษัทแห่งหนึ่งย่านใจกลางเมือง แต่ด้วยความที่งานของผม ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับแผนกอื่นมากนัก ผมก็เลยโชคดีที่ว่า บริษัทให้เข้างานสาย หรือจัดสรรเวลาให้ครบได้เอง ผมก็เลยตัดสินใจ เลือกเข้างานในช่วงเวลาประมาณ 11 โมง แล้วก็เลิกงานในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ผมก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นครับ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ที่ผมไม่ต้องไปเจอกับรถติด มีเวลาให้ออกกำลังกายตอนเช้า ซึ่งผมก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็ปรากฏว่า จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มันก็ได้เกิดขึ้นกับผม ในช่วงค่ำวันนั้น หลังจากที่ผมเลิกงานตามปกติ ผมก็เก็บของลงมาจากออฟฟิศ เดินมาที่รถสีขาวของตัวเอง แต่แล้วผมก็พบว่า ในวันนั้น มันเป็นวันที่ฝนตก ที่ถึงแม้จะไม่ตกหนักมาก แต่ก็พอจะทำให้รถติด แล้วก็เดินทางลำบาก ทำให้ผมคิดเลยครับ ว่าถ้าหากใครที่ไม่มีรถ ก็จะต้องลำบาก เดินตากฝนออกจากซอยของออฟฟิศไป เพื่อไปขึ้นรถประจำทาง และในวันนั้นเองครับ ในขณะที่ผมถอยรถออกมา เพื่อที่จะขับกลับบ้าน แต่ในตอนที่ผมกำลังจะกลับ เมื่อขับผ่านประตูหน้าออฟฟิศ ผมก็ได้เห็นว่า มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพนักงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อายุน่าจะเท่าๆกับผม กำลังยืนรออยู่ข้างหน้า ยกกระเป๋าขึ้นมาบังฝน ผมก็เลยตัดสินใจ เบรกแล้วก็ถอยหลังกลับมา ก่อนที่จะพูดกับเธอว่า เอา ก้อย จะไปไหน จะไปขึ้นรถตรงไหน ติดรถไปกับเราไหม เดี๋ยวแวะไปส่ง ไปลงที่ป้ายรถเมล์ก็ได้ วันนั้นหลังจากที่ผมถามออกไป เธอก็ยกมือไหว้ผม แล้วก็วิ่งมาขึ้นรถอีกฝั่ง ผมก็เลยบอกกับเธอว่า ไม่ต้องไหว้ผมก็ได้ แม้ว่าผมจะเข้ามาทำงานก่อน แต่เราก็น่าจะอายุเท่ากัน ซึ่งเธอก็หัวเราะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยถาม ว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน แล้วจะไปขึ้นรถเมล์สายอะไร ผมจะได้แวะจอดให้เธอลง แต่คุณผู้ฟังครับ ทว่าหลังจากที่คุยกัน ผมก็พบว่า ทางกลับบ้านของเธอ มันเป็นทางเดียวกับบ้านของผม ซึ่งซอยบ้านของเธอ เป็นทางที่ผมผ่านทุกวันพอดี ผมก็เลยบอกกับเธอครับ ว่าเดี๋ยวจะแวะไปส่งให้ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าผม ยังไงก็ผ่านทางนั้นอยู่แล้ว ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้เธอนี่แย่เลย สงสัยจะต้องยืนตากฝนทั้งคืน ยังไงเดี๋ยวจอดหน้าปากซอยก็พอแล้ว เดี๋ยวเราให้แม่ออกมารับค่ะ ในวันนั้น ผมก็จอดให้เธอลงหน้าปากซอย ซึ่งเอาเข้าจริงๆ แม้ว่าเธอจะหน้าตาสวย เป็นผู้หญิงที่ดูดีมากๆคนหนึ่ง แต่ผมพูดจากใจ ว่าผมไม่ได้คิดอะไรเลย คิดแต่เพียงว่า เธอน่าสงสาร มายืนตากฝนมืดๆคนเดียว ผมก็เลยแวะมาส่งเท่านั้น วันนั้นก็จบไป แต่ทว่าคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ต้องอยู่แผนกเดียวกัน ต้องเจอหน้ากันทุกวัน แล้วก็เริ่มสนิทกัน เริ่มพูดจาเป็นกันเองได้ ผมก็เลยบอกกับเธอว่า เดี๋ยววันไหนที่เลิกงาน กลับออกมาจากออฟฟิศพร้อมกัน ให้นั่งรถกลับด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวผมจะแวะไปส่งให้ แต่ถ้าหากวันไหนที่ติดงาน หรือผมต้องทำโอที ก็ตัวใครตัวมัน ไม่ต้องมานั่งรอผม ตอนนั้นเธอก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่าขอบใจ รวมทั้งบอกว่า เดี๋ยวจะช่วยจ่ายค่าน้ำมันให้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ที่เธอกลับบ้านกับผมแทบทุกวัน ซึ่งบางทีที่แวะเติมน้ำมัน เธอก็จะจ่ายค่าน้ำมันให้ บางทีก็เลี้ยงข้าว รวมทั้งในหลายๆ ครั้ง ที่ผมไม่อยากรับค่าน้ำมัน เพราะเป็นทางผ่านของผมอยู่แล้ว เธอก็จะแอบวางตังไว้ในรถ บางทีก็ยัดใส่ไว้ในเก๊ะ ซึ่งผมก็โอเคครับ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากได้ แต่ถ้าหากว่าแฟร์ต่อกัน ก็น่าจะเป็นเพื่อนที่คบกันได้นาน จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่ผ่านไปได้เกือบปี มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่า ในวันนั้น เป็นวันที่ก้อยไม่มาทำงาน ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไร จนถึงในช่วงประมาณ2 ทุ่ม ผมก็ใช้ชีวิตตามปกติครับ คือเดินลงจากออฟฟิศมา ถอยรถออกมาจากที่จอด แล้วก็ขับออกมาจากซอยของออฟฟิศ เพื่อจะกลับไปที่บ้านของตัวเอง แต่ทว่าในวันนั้น ในตอนที่ผมขับรถออกมา มาถึงได้ประมาณช่วงกลางซอย ที่ถนนค่อนข้างมืดสนิท แล้วก็เปลี่ยวมากพอสมควร ผมก็ได้เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังเดินก้มหน้าสวนทางมา ลักษณะเหมือนว่าเธอร้องไห้ ใส่ชุดที่เปรอะเปื้อนไปหมด ผมก็เลยเปิดไฟสูงส่องไป แล้วผมก็ได้พบว่า ผู้หญิงที่เดินสวนมาคนนั้น เธอก็น่าจะเป็นก้อย เพื่อนร่วมงานของผมเอง เอา แม่หญิง เกิดอะไรขึ้นล่ะนั่น ไปฟัดกับหมาที่ไหนมา แล้วทำไมถึงเละเทะแบบนั้น ซึ่งทันทีที่ผมถาม พูดในลักษณะทีเล่นทีจริง เธอก็ร้องไห้โฮออกมาเลย คือผมก็พอรู้อยู่แล้วว่า ในช่วงหลังๆ เธอมักจะมีปัญหากับแฟนของเธอ แล้วก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ แล้วหลังจากที่ผมถามออกไป ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ คือเธอเพิ่งจะไปหาแฟนมา เพื่อไปเคลียร์เรื่องราวบางอย่าง แต่ก็เคลียร์ไม่ลงตัว เธอก็เลยน่าจะเลิกกัน ผมก็เลยบอกเธอว่า ให้เธอขึ้นรถมาเลย ให้กลับบ้านเลย เดี๋ยวผมจะแวะไปส่ง ไม่ต้องเข้าไปที่ออฟฟิศแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากัน ซึ่งเธอก็เชื่อฟังตามนั้น และเมื่อขึ้นรถของผมมา เธอก็ร้องไห้ แล้วก็ถามว่าปรับเบาะยังไง ผมก็เลยบอกว่าอยู่ด้านล่าง และหลังจากที่เธอเอื้อมมือลงไป เธอก็ปรับเบาะนอนลงนิดหนึ่ง แล้วเธอก็พักสายตา หลังจากวันนั้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง ผมก็สังเกตได้ว่า เหมือนว่าก้อยเธอจะเลิกกับแฟนจริงๆ คือไม่มีการทะเลาะ ไม่มีการโทรหา รวมทั้งพยายามทำตัวสดใส กลายเป็นผู้หญิงที่น่ารัก รวมทั้งทำดีกับผมมาก แล้วก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับผม ไม่รู้ว่าเพราะความสงสาร หรือว่าผมรู้สึกอะไร คือผมยอมรับเลยครับ ว่าผมเริ่มรู้สึกดี ผมเริ่มรู้สึกชอบเธอ จนเพื่อนๆในออฟฟิศ ต่างก็เริ่มรู้สึกได้ แล้วก็เริ่มแซวผมขึ้นมา แต่ผมก็พยายามเก็บอาการ เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกนั้นขึ้น เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มทนไม่ไหวแล้ว เริ่มมีอาการลุ่มหลงมาก คิดถึงเธอแทบทุกวันทุกคืน ทำงานก็อยากแต่จะหันไปมอง กินข้าวก็ต้องชวนไปด้วยกัน ไปไหนก็ต้องซื้อของมาฝาก รวมทั้งเวลาที่กลับบ้าน ผมก็จะรับเธอกลับมาทุกวัน แล้วจากที่ส่งแค่หน้าปากซอย ผมก็เริ่มไปส่งที่หน้าบ้าน แล้วก็จะนั่งมอง จนเธอเดินเข้าบ้านไปทุกวัน ผมรู้สึกงงตัวเองมากว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น แล้วทำไมอยู่ๆผมถึงรู้สึกชอบเธอขึ้นมาเฉยๆ และคุณผู้ฟังครับ จนกระทั่งถึงในวันหนึ่ง มันก็มีเรื่องราวอีกอย่างเกิดขึ้น เป็นช่วงสิ้นเดือนของไตรมาส 3ซึ่งเป็นวันที่โบนัสของบริษัทออก แล้วด้วยความที่ตัวของผมเอง ก็มีเงินเดือนเยอะมากพอสมควร ผมก็เลยทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่น่าทำลงไป สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมห้ามใจตัวเองไม่ได้ ชวนก้อยออกจากออฟฟิศ แล้วก็ไปที่โชว์รูมแห่งหนึ่ง และก็นั่นแหละครับ ผมตัดสินใจซื้อรถเก๋ง ซื้อรถคันหนึ่งให้กับก้อย โดยที่ซื้อเป็นรถมือสอง แต่ยังอยู่ในสภาพดี มีราคาที่สูงมากพอสมควร แล้วก็สามารถรับรถได้เลย โดยที่ใช้เป็นชื่อของก้อย ด้วยเงินสดทั้งหมด จากทั้งโบนัส และเงินเก็บที่ผมเก็บมานาน เพื่อหวังจะให้เธอสะดวกสบาย ไม่ต้องนั่งรถเมล์มาทำงาน รวมทั้งไม่ต้องเปียกฝนอีกแล้ว ซึ่งในวันนั้น หลังจากที่ผมเลิกงานกลับมา เมื่อกลับมาถึงบ้าน ผมก็ถึงกับต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ผมทำอะไรลงไปทำไมถึงทำแบบนั้น แต่ถ้าถามในใจลึกๆ ผมก็มีความสุขมาก แล้วก็ดีใจที่ทำลงไป แต่คุณผู้ฟังครับ เมื่อผมทำแบบนั้น วันนั้นหายนะก็มาถึง เมื่อมาถึงจุดที่ว่า แฟนของผมจับได้ ว่าผมกำลังนอกใจ แล้วก็กดเงินออกไปจนหมด ไปซื้อรถให้ผู้หญิงคนอื่น และก็นั่นเลยครับ ไม่ว่าใครก็ใคร ไม่ว่าผู้หญิงคนไหน ถ้าหากจับได้ว่าผมทำแบบนั้น เขาก็คงรับไม่ได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้น พวกเราเลยทะเลาะกันใหญ่โต ถึงขั้นมีปากเสียงกัน รวมทั้งผมเกือบจะทำร้ายเธอ จนเธอหนีออกจากบ้านไป แล้วเมื่อผมมาคิดได้ ตอนที่พยายามตั้งสติ แล้วก็เหลืออยู่ตัวคนเดียว ผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ได้อยากทำอย่างนั้นเลย ไม่ได้อยากจะทะเลาะกับแฟน ไม่ได้อยากจะนอกใจเธอ เพราะผมยังรักเธอมาก แล้วก็วางแผนอนาคตไว้หลายอย่าง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า มันเป็นเพราะอะไร มันเกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ จนเมื่อวันหยุดหมดไป ผมก็พยายามตั้งสติ แล้วก็ไปทำงานตั้งแต่เช้า โดยที่กะว่า ผมตั้งใจจะไปเจรจา จะไปขอโทษก้อย แล้วก็จะไปขอรถคันนั้นคืน แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผมรอจนถึงเที่ยง ก้อยก็ไม่มาทำงาน ผมก็เลยเดินเข้าไปหาฝ่ายบุคคล เพื่อไปขอความช่วยเหลือ ว่าพอจะช่วยอะไรผมได้หรือไม่ แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผมเดินเข้าไปคุย ฝ่ายบุคคลก็บอกกับผมว่า ตั้งแต่เมื่อเย็นก่อนวันหยุด ก้อยได้ลาออกไปแล้ว โดยที่ไม่ขอรับเงินเดือนสุดท้าย ก็เลยลาออกได้ทันที ไม่ต้องรอให้ครบ15วัน และก็นั่นแหละครับ เมื่อผมเดินกลับมาที่โต๊ะของก้อย ผมก็พบว่า เธอได้เก็บของไปหมดแล้ว เหมือนกับว่าเธอเตรียมการ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นอยู่แล้ว วันนั้นผมร้องไห้ รู้สึกใจหายแบบสุดๆเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก จนลงไปนั่งกองอยู่กับพื้น โดยที่กระทำต่อหน้าคนเป็น10คน ที่มีทั้งเพื่อนร่วมงาน มีทั้งหัวหน้า แล้วก็มีลูกน้องอยู่อีกหลายคน จนพี่ที่สนิทกับผม ที่เคยแซวผมมาตลอด ต้องพยายามหิ้วตัวของผมออกไป เพื่อจะพาไปนั่งคุยกันข้างนอก แล้วตอนที่นั่งคุยกันนี่แหละครับ หลังจากที่ผมเปิดใจ แล้วพี่เขานั่งฟังอยู่เงียบๆจนหลังจากที่ผมพูดจบ เขาก็เอามือมาตบไหล่ แล้วก็พูดบางอย่าง ที่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ผมจะได้ยินสิ่งเหล่านั้น และสิ่งที่เขาพูดก็คือ เฮ้ย กูขอพูดอะไรหน่อย กูไม่รู้ว่ามึงจะเชื่อไหม แต่ช่วงหลังที่กูไม่แซวมึงเลย เพราะกูคิดว่ามึงโดนของ และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมได้ยินแบบนั้น วันนั้นผมรู้สึกช็อกมาก แล้วพี่เขาก็พูดให้ฟังอีกว่า ในทีแรก พวกเขาชอบแซวผมกับก้อย เพราะเขาเห็นว่าน่ารักดี แต่ในช่วงหลังๆ เหมือนทุกอย่างมันเริ่มดูจริงขึ้นมา แล้วผมหลงก้อยมากขนาดนั้น เขาก็เลยไม่อยากแซวแล้ว เพราะพวกเขารู้ว่าผมมีแฟน รวมทั้งเขาไปคุยกับก้อย พร้อมกับพี่ๆอีกหลายคนว่า อยากให้วางตัวให้ดี ให้ระวังตัวเรื่องผมมากขึ้น และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าในวันนั้น พี่ๆทุกคนต่างก็ขนลุก เมื่อก้อยมองหน้าทุกคน พร้อมกับเคี้ยวว่านอะไรสักอย่าง แล้วก็หัวเราะออกมาเสียงดัง วันนั้นผมก็กลับบ้านมา โดยที่ขอลางานครึ่งวัน และเมื่อกลับมาถึง เมื่อผมมานั่งคิด มานั่งทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผมก็รู้สึกว่า ไอ้คำว่าโดนของที่พี่เขาพูด มันติดอยู่ในใจของผม ผมก็เลยพยายามขับรถไปตามหาแฟน ไปตามหาที่บ้านเพื่อนของเธอ แล้วก็โชคดีที่ว่า ผมรู้จักกับเพื่อนสนิทของเธออยู่คนหนึ่ง ก็เลยพยายามติดต่อ แล้วก็ได้รู้ว่าเธอ ไปนอนอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนนั้น ตอนนั้นผมขับรถไปเลยครับ และเมื่อไปถึง เมื่อเห็นหน้าของแฟน ผมก็ร้องไห้ออกมาทันที กับสิ่งที่ผมทำผิดไป รวมทั้งก้มลงกราบ คือผมยอมทำทุกอย่าง จะให้ทำอะไรก็ได้ เพื่อขอให้เธอให้อภัย วันนั้นเธอก็ร้องไห้ แล้วก็ยังสองจิตสองใจ ซึ่งผมก็เข้าใจเธอมากๆจนในท้ายที่สุด ผมก็ยังโชคดีที่ว่า เธอให้โอกาสผมเข้าไปนั่งคุย แล้วก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมก็อธิบายทุกอย่าง รวมถึงที่มาที่ไป ว่าไปรู้จักกับผู้หญิงคนนั้นได้อย่างไร แล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นบ้าง แล้วผมก็ย้ำ ยืนยันด้วยความสัตย์จริง ว่าผมไม่เคยมีอะไรกับเธอ เต็มที่ก็แค่ไปส่งถึงหน้าบ้าน แล้วก็ซื้อรถให้1 คัน ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น เธอ ไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อเราไหม มันอาจจะฟังดูเป็นการแก้ตัว แต่เราคิดว่าเราโดนของ และในที่สุดครับ ผมก็ตัดสินใจ พูดสิ่งเหล่านั้นออกไป โดยที่หวังว่า เธอจะไม่มองเป็นการแก้ตัว และเป็นการหาข้ออ้างแบบหน้าด้านๆ แต่หลังจากที่ผมพูดไปครับ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ คือเธอร้องไห้หนักมากขึ้น หาว่าผมไม่ใช่ลูกผู้ชาย แล้วก็ไล่ให้ผมออกไป แต่ผมก็ไม่รู้อะไรแล้วครับ ผมได้แต่ยกมือไหว้ บอกว่าผมทรมานมาก ผมร้อนรุ่มจนแทบทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็อยากให้เธอ เชื่อใจผมสักครั้งหนึ่ง จนหลังจากที่คุยกันไป ก็เหมือนกับว่าเธอเริ่มใจอ่อน ก็เลยบอกกับผมว่า ถ้าหากว่าโดนของจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พวกเราไปหาพระที่วัดกัน ซึ่งผมก็โอเคเลยครับ แล้วก็กลับมานอนที่บ้าน เพื่อจะไปที่วัดในตอนเช้า จนถึงตอนเช้าอีกวัน เธอก็นั่งแท็กซี่กลับมาบ้าน แล้วผมก็ขับรถไปวัดกับเธอ และคุณผู้ฟังครับ ตอนที่ผมไปถึงวัด กำลังจะขึ้นไปกราบพระอาจารย์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พระอาจารย์ท่านนั่งอยู่ข้างล่าง แล้วก็พูดกับพวกเราว่า โยม โยมเอารถมาใช่ไหม งั้นเดี๋ยวให้โยมผู้ชายนั่งลง แล้วให้โยมผู้หญิง ไปถอยรถเอาไปจอดไว้กลางลาน ถึงตอนนั้น ผมงงไปหมดเลยครับ เลยนั่งลงที่ขั้นบันได แล้วแฟนของผม ก็เดินไปถอยรถตามที่พระอาจารย์บอก ถอยเอาไปจอดไว้ที่กลางลานดิน แล้วหลังจากนั้น พระอาจารย์ท่านก็ท่องอะไรบางอย่าง แล้วก็บอกให้สัปเหร่อ หรือมัคคนายกก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เอามือสวมถุงพลาสติก แล้วก็เดินเข้าไปที่รถ ก่อนจะบอกให้ล้วงมือเข้าไปใต้เบาะ และคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าที่ใต้เบาะรถของผม บริเวณฝั่งของคนนั่งนั้น มันมีผ้าอนามัยหลุดออกมา ลักษณะเป็นผ้าอนามัยเปื้อนเลือด แปะด้วยกระดาษกาว แล้วก็ติดเอาไว้ใต้เบาะ จากสิ่งที่เห็นในตอนนั้น ผมกับแฟนร้องไห้เลยครับ รวมทั้งตกใจมาก แล้วก็ไม่คิดว่า ผมจะโดนของแบบนั้นจริงๆแล้วหลังจากนั้น พระอาจารย์ท่านก็ทำพิธีให้ เอาไฟมาจุดเผาในปี๊บ ท่องคาถาบางอย่าง แล้วก็เอาขี้เถ้าไปเทด้านหลังวัด และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า หลังจากที่ทำพิธีแบบนั้น ผมเหมือนกับได้ตัวเองคืนมา รู้สึกดีขึ้นผิดหูผิดตา หัวของผมโล่งไปหมด เข้าใจความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ไม่เกิดความลุ่มหลงอีกแล้ว ผมสบายใจมากๆเลยครับ แล้วก็ก้มลงกราบหลวงพ่อ แต่ทว่าหลังจากนั้น ท่านก็บอกผมกับแฟนว่า ท่านทำให้ได้เท่านี้เพราะว่าท่านมีวิชาไม่มาก แต่ถ้าอยากล้างให้หมดจด อยากล้างมลทินให้ตัวเอง ไม่อยากให้มีอะไรติดตัว ท่านจะแนะนำวัดให้ ซึ่งเป็นวัดที่มีอาจารย์ของท่าน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่ท่านนับถือ แล้วก็เป็นคนที่สอนท่านมา วันนั้นท่านก็บอกมาครับ ซึ่งสถานที่ที่ท่านบอก ก็เป็นวัดวัดหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดทางภาคใต้ ซึ่งผมกับแฟนก็จดชื่อวัดมา แล้วแฟนก็บอกกับผมว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกันเลย จะได้จัดการให้จบเรื่องไป จนถึงตอนเช้าของอีกวัน พวกเราก็ออกกันตั้งแต่เช้า จะได้ไปถึงให้ทันช่วงค่ำ ซึ่งตอนที่จะออกจากบ้าน แฟนของผมก็เลยเสนอว่า เดี๋ยวพวกเราเอารถของเธอไปดีกว่า เพราะรถของผมมันมีประเด็น เคยมีของอยู่ในรถมาก่อน ถ้าหากว่าต้องเอาไปขับทางไกล เธอก็กลัวว่าจะมีอันตราย ผมก็เชื่อฟังเธอครับ แล้วก็ขับรถของเธอออกจากบ้านมา ซึ่งบรรยากาศทุกอย่าง แล้วก็ความรู้สึกของเราทั้งสองคน มันก็โอเคขึ้นมากๆจนผมคิดว่า หลัง คุณผู้ฟังครับ ผมเกิดอุบัติเหตุครับ คือในตอนที่ผมขับรถมา อยู่บนถนนเส้นบายพาส กำลังวิ่งลงสายใต้ แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในตอนที่ผมวิ่งอยู่เลนขวา ความเร็วประมาณ140ก็กลับมีรถเทรลเลอร์คันหนึ่ง หักออกมาตัดหน้าอย่างรวดเร็ว จนที่นั่งฝั่งผู้โดยสาร ชนอัดกับท้ายรถเข้าอย่างจัง แล้วหลังจากนั้น ด้วยความที่น่าจะชนแรงมาก ทำให้หลังจากที่ชนเสร็จ รถของผมหมุนทันที แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่กลางถนน ตอนนั้นเมื่อทุกอย่างสงบลง ผมเอามือจับร่างกายของตัวเอง เพื่อเช็คอาการบาดเจ็บ แล้วผมก็พบว่า ตอนที่ผมหันหน้าไปหาแฟน ผมได้เห็นว่าเธอ ใบหน้ายับไปแถบหนึ่ง แขนขาหักผิดรูป มีเลือดไหลออกมาเต็มตัว ถูกกระแทกเข้าที่หน้าอก แบบที่ถุงลมเอาไม่อยู่ แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ผมร้องตะโกนเหมือนคนบ้าเลยครับ ใจของผมสลายมาก และคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ผมเห็นในวันนั้น คือที่ใต้เบาะตรงขาของเธอ มันมีผ้าอนามัยหลุดออกมาชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นของลักษณะเดียวกัน เปื้อนเลือดเหมือนกัน เหมือนกับที่เคยเห็นในรถของผม ใช่แล้วครับ รถของแฟนคันนั้นก็น่าจะโดนของเหมือนกัน โดนของแบบเดียวกัน เพราะว่าตัวของผมเคยเอารถของแฟนไปทำงาน แล้วก็เคยรับก้อยกลับมาเหมือนกัน ซึ่งถึงแม้จะแค่ครั้งเดียว แต่สิ่งที่ผมจำได้ก็คือ เธอก้มลงไปปรับเบาะเหมือนกัน แล้วก็ก้มอยู่นานล้วงมือเข้าไปข้างใต้ ไม่ต่างจากวันที่เคยนั่งรถของผม และคนนั่นเลยครับ เลยทำให้ผมได้รับรู้ว่า การที่เธอล้วงมือเข้าไปใต้เบาะ หรือการก้มปรับเบาะของเธอ มันคือการเอาผ้าอนามัยที่เลอะสิ่งปฏิกูล เข้าไปแปะเอาไว้ เพื่อจะทำของใส่ผม สุดท้ายในวันนั้น ผมถูกส่งตัวกลับมารักษาที่กรุงเทพ ส่วนแฟนที่ผมรักมากที่สุดในชีวิต เสียชีวิตคาที่ในรถคันนั้น หลังจากวันนั้น ผมไม่เคยได้ข่าวของก้อยอีกเลย รวมทั้งเสียแฟนที่รักมากๆไปคนหนึ่ง ซึ่งผมก็ภาวนาขอว่า ทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่าให้ผมได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นอีก แล้วก็ภาวนาอีกว่า อย่าให้เธอไปทำแบบนี้กับใครอีกเลย